สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ครับวันนี้ก็จะมาเล่น Hitman Blood and Money part ที่ 3 นะครับ ภายใน 1 นาทีเป็นต้นไปนะครับ อัพหาอะไรอัปเกรดได้ก่อนเลยนะครับอย่างเช่น Sniper Rifle ครับ อัปเกรดไป อัปเกรดไปStart Mission ไปเลยนะครับไม่ต้องใส่ใจ ไปครับ ไปเล่นกันเลยดีกว่าภายใน 1 นาทีนี้ต้องเสร็จครับต้องไวครับ มาแล้ว โอเค รีบเปิดประตูครับแล้วรีบไปอย่างสุดขีดสุดชีวิตครับ เจอประชาชนเดินผ่านหน้าไม่ต้องใส่ใจครับ เราก็จะมาหยุดรออยู่ที่ห้องนี้นะครับ ไปเร็วสิพวก เร็วสิพวก มองมอง เฮ้ยผลักทำไมเนี่ย โอ้แม่งเอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ TVGamer ครับผมวันนี้กลับมาเกม Hitman Blood and Money อีกครั้งหนึ่งนะครับลัคกี้เฟลนะครับผม ทำไมกูจะไปอ่ะ กูมาอย่างเงี้ยผิดด้วยเหรอเร็วสิ อย่าพูดพักเขาเหมือนเมื่อกี้นะฮะ เขาจะมองครับ สงสัยแล้วมึงไปแล้วไปแล้ว โอเคโอเครีบปิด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  พอเราปิดแล้วนะครับ เราก็กดย่อลงนะครับ เลือกที่กระเป๋าไรเซลนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็ มาหนึ่งดอกครับ ใส่ไปหนึ่งดอก กิ๊กกึกโอเค กดตัว X นะครับ เพื่อเล็งที่นี่แล้วก็ไปหนึ่งดอกครับ ชิบหาย no แล้วก็เพ่นอย่างว่องไวครับผมอย่า มัวรีรอชักช้ายืดยาดไปอย่างว่องไวครับ High Speed Internet จาก TOT ไปเลย นะครับแค่นี้นะครับ จบครับ บ๊ายบายครับผม